ยาโฮ Verdelite ค่ะ มาต่อกันในอีเวนต์ของ Arknights Darknights Memoir บันทึก จากค่ำคืนอันมืดมิด ตอนที่สองครึ่งหลังนะคะ ที่ด้านเหนือของคาสเตลนั้นมีป่าต้นเบิร์ช ที่นั่น ชีวิตน่ะเป็นไปตามวัฏจักรตั้งแต่ ฤดูใบไม้ผลิเริ่มต้น แล้วก็มันจะหยุดลงตอนที่เข้าฤดูหนาว มีเพียงความตายเท่านั้น ที่ปรากฏในฤดูหนาวอันยาวนาน สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งจำเป็นต้องอพยพไปอย่างพร้อมเพรียงกัน ทิ้งไว้เพียงแต่ เกล็ดคริสตัลออริจิเนียม บนพื้น ที่สะท้อนกับแสงจันทร์ที่ขุ่นมัว ซากต้นไม้ ที่ ซีดและก็แห้งเหี่ยว ตั้งอยู่อย่างนั้นอย่างไร้ชีวิตชีวา เงาผอมๆพวกมันสานเข้าด้วยกันทับซ้อนกันอยู่ กับ ผืนหิมะอันกว้างใหญ่ นั่นคือทิวทัศน์ที่ฉันได้เห็น อีเนส อีเนส บ้าจริง ถ้ายังไม่ตายเราก็ตื่นได้แล้ว หัวฉัน ความเจ็บปวดนี่มัน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าการที่เธอหัวกระแทกพื้นนั่นน่ะมันทำให้เกิดความจำเสื่อมนะ เดี๋ยวจะสรุปให้สั้นๆแล้วกัน พวกเราโดนจู่โจมเมื่อชั่วโมงที่แล้ว พวกนั้นเร็วมาก caster ของพวกเราเนี่ยไม่มีเวลาที่จะสร้าง barrier เลย ทำให้ทีม ต้องแตก ไปคนละทิศคนละทางแล้วมีแค่พวกเราที่นี่ แล้วการสื่อสารล่ะ ถูกแจม ไม่รู้ว่าพวกนั้นทำได้ยังไง แต่เราคงเจอพวกโปรเข้าแล้ว อย่างน้อยโปรกว่าพวกไหนๆที่เคยเป็นเหยื่อของเรา แต่ข่าวดีก็คือพวกนั้นน่ะ ไม่ได้มุ่งไปที่ สิ่งที่เราขนย้าย ดูเหมือนว่าพวกนั้นได้แค่ข้อมูลมานิดหน่อย แต่ไม่ได้รายละเอียด อืม อืม เล่าต่อสิ หาวิธีที่จะเจอคนอื่นด้วย ฮะ นึกว่าเธอจะสงสัยฉันซะอีก อย่างน้อยก็น่าจะสักนิดนึงนะ ฉันคิดว่า ฉันจะทิ้งเธอไว้เป็นเหยื่อซะหน่อย เธอคิดว่าใครจะรอดล่ะถ้าเกิดเราสู้อ่ะ ก็แน่นอนว่า เธอควรจะทำอะไรกับนิสัยแย่ๆของเธอได้แล้วนะ รู้ได้ยังไงว่าฉันบาดเจ็บได้ง่ายขนาดนั้นน่ะ อ๋อ แสดงว่ามันเจ็บมากเลยสินะ ฉันคิดว่าเธอคงจะควบคุมสีหน้าตัวเองได้ แบบว่าเฟกมันได้ สงสัยฉันจะระวังมากกว่าที่ฉันจำเป็นจะต้องเป็นนะ นี่เธอเป็นพวกใช้อาร์ตกับทีมเมททันทีที่ตื่นเลยเหรอ อืม ไม่มีความเชื่อถืออะไรเลยใช่ไหมบอส มันเป็นนิสัยอ่ะ งั้นเหรอ นั่นก็คือสิ่งแรกที่เธอทำก็คือสำรวจสิ่งรอบข้างทันทีที่ตื่นเนี่ยนะ โห ขี้ขลาดเป็นบ้า เฮ้ยมันเจ็บนะ เธอบอกว่าเหยื่อล่อสินะ ก็ไม่แย่นะ ไม่มีประโยชน์ที่จะเอาทหารรับจ้างที่ยืนไม่ตรงไปด้วย <laughs> ยืนยังไม่ตรง เธออยู่นี่แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะไปเรียกศัตรูมาให้ หวังว่าจะเข้ากันได้ดีนะ ฉันยังไม่อยากให้เธอตายเร็วเกินไปนะ แล้วเจอกัน ดับเบิลยู อ่าแล้วก็อย่างสุดท้าย ฉันไม่เคยเชื่อถือเธอหรอกนะ เฮ้ย นี่เธอ ทหารซาคาส เจอทหารรับจ้างแล้วแค่คนหนึ่ง ยืนยันเป็น ดับเบิลยู เร็วชะมัด หรือว่าจริงหรือว่าจริงๆแล้วตามเรามาตลอดเวลากันนะ ก็การปล่อยให้รอดไปสักหน่อยนึงก็หมายความว่า พวกเราจะสามารถเข้าถึงตัว บิ๊กบิ๊กอย่างเธอได้เลยล่ะ H V T H High Value Target น่าจะใช่นะ อืม เป้าหมายที่มีค่าสูง <laughs> ทำไมถึงพูดเป็นหุ่นยนต์แล้ว แฮม อืม ฉันกะว่าจะตามเธอกลับไปหาที่ทีมของเธอซะหน่อย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทิ้งกันเอง บอกทุกอย่างที่รู้มาซะ ไม่ แล้วฉันจะได้ให้เธอไปตายสบาย อ๋อ นั่นแหละปัญหาล่ะนะ ฉันก็อยากจะจริงใจด้วยอยู่หรอก แต่ว่าความจริงก็คือฉันไม่รู้อะไรเลย เธอบาดเจ็บหนักมาก เราไม่มีเวลาให้เสียแล้ว แต่จะตายถ้าเกิดว่าฉันน่ะทรมานเธอ และฉันคิดว่าคงไม่มีใครอยากให้เป็นอย่างนั้น ถ้ากรณีนั้นไปตามไล่ตามผู้หญิงคนนั้นดีกว่าไหม ยายนั่นรู้เยอะกว่าฉันอีก ไม่ได้เกลียดยายนั่นที่ใช้เธอเป็นเหยื่อล่อเหรอ จริงๆแล้วนี่เธอน่าจะมีเวลาที่น่าจะแบบว่า จริงๆแล้วเธอน่าจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะ ถ้าทำงานกับพวกเรานะ เหยื่อล่องั้นเหรอ แน่ นายอ่ะ อ่า ตรงนี้ตั้งแต่บทที่แล้วแล้วนะเนี่ย Original Slug น่ะ Slug น่ะ มันแปลได้ทั้งกระสุนแล้วก็หมายถึงตัวทากตรงๆเลย แต่ตรงนี้ อืม ก็น่าจะเป็นทากนะเนาะ ศัตรูในด่านบางด่านที่เราได้ได้เจอจะเป็นทากนะคะ โอเค เฮ้ย นายเคยใช้ เอ่อ ทากออริจิเนียม เป็นตัวล่อกับ เอ่อ คนที่ทำงานในโรงงานไหม พูดถึงอะไรนะ เป็นเรื่องของพวกคาสเตลน่ะ ก็คือพวกเรามีการติดเชื้อออริจิเนียมจากทากรู้ปะ พวกทากออริจิเนียมทั่วไปเนี่ยมันโง่มากแล้วมันก็ชอบออริจิเนียมมากๆเลย แต่ว่าช่างเรื่องนั้นเถอะ นายรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเจ้าตัวทากพวกนั้นน่ะนะ ถูกล่อออกมา อย่ามาเล่นคำกับพวกนั้นน่ะ มันจะโดนระเบิดตู้มเหมือนกับเพื่อนนายตรงนู้นไง อะไรนะ ตั้งแต่ตอนไหน เฮ้ นายบอกว่าฉันเป็นเหยื่อนะ ฉันก็คิดว่านายรู้แล้วซะอีกว่ามันคือกับดักอะ จริงๆแล้วควรจะฆ่าฉันเร็วกว่านี้นะ ไม่ก็วิ่งหนีไปอะ ตอนนี้เดี๋ยวฉันให้โอกาสใหม่แล้วกัน อ่า เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ เร็วจังเลยอ่ะ ตามพวกเรามาตลอดเลยเหรอ เธอมันบ้าไปแล้ว ใครอยู่ข้างหลัง เงียบไว้ ห้ามขยับ ถึงแม้มันจะเป็นมีด กระจอกกระจอกนะ แต่ฉันไม่เก่งเรื่องการใช้มีดซะด้วย ถ้าเกิดมือลื่นแล้วก็แกตาย มา แกมาถึงตอน พอดีว่าฉันน่ะอยู่ใกล้กับพวกเงามากไงล่ะ นายแน่ใจเหรอว่าจะหาฉันเจอโดยที่ไม่มีพวก อ่า หน่วยค้นหาน่ะ บอกมาใครเป็นเจ้านาย ฉันจะไม่มีทาง เออ เฮ้เฮ้เบามือหน่อย ไอหมอนั่นมันจะพูดได้ยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่าเธอขยี้ อวัยวะพวกนั้นเละแล้วอ่ะ คาสเดล จะไม่ ยกโทษให้พวกแก คาสเดล อืม ขอบใจ เธอนี่มันพวกทรมานคนอื่น ไม่เก่งสุดๆ บ้าจริง นี่เธอยังไม่ตายอีกเหรอ ก็น่าจะปล่อยให้ฆ่าฉันก่อนนะ แย่จังเลยที่เธอเป็นพวก ไม่อดทนเอาซะเลย ฮึม ฉันน่ะนะก็อยากจะฆ่าพวกมันก่อนนะ เพราะว่า แมลงพวกนี้เนี่ยมันตอดเราไปเยอะแล้ว แล้วเมื่อไรก็ตามที่ศัตรูอ่ะเผยช่องว่าง พวกทหารรับจ้างอย่างเราอ่ะจะไม่มีใคร ใช้โอกาสนั้นฆ่ามันเหรอ อ๋อ เธอนี่ก็มีนิสัยของซาคาสอยู่ในตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อย่ามายุ่งกับฉัน เสียงเมื่อกี้เนี่ย มันดังมาก เอ่อ อ๋อผิดคน <laughs> เสียงเมื่อกี้มันก็ ค่อนข้างดังเลยนะ ฉันคิดว่าคงจะมีพวกตามมาเสริมแล้ว ก็ไม่ใช่ สิ่งที่เราต้องการอย่างนั้นเหรอ เราจะได้เบี่ยงเบนพวกนั้นจากเป้าหมายไงล่ะ หมอนั่นบอกว่าปล่อยให้สองคนรอดแสดงว่าที่เหลือคงตายหมดแล้ว หมอนั่น ไม่น่าจะเก่งพอที่จะจัดการพวกเราได้มากขนาดนี้ แล้วดูเหมือนว่าจะกลัวด้วย มันต้องมีอะไรบางอย่าง เฮ้ย นี่เธอเฟก เฟกบาดแผลอยู่จริงๆหรือเปล่าเนี่ย เปล่าเปล่า ใครจะไปเฟกแผลที่เปิดอยู่ได้ล่ะเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่า สภาพจิตอะอะไรประมาณนั้น แต่ว่าคุยเรื่องเธอก่อน เธอ รู้อยู่แล้วจริงๆเหรอว่าฉันอะมีของขวัญพร้อมเลยทันทีที่เธอตื่นอะ หมายถึงมีของขวัญให้พวกนั้น <laughs> คิดจะทิ้งอีเนสไว้ ถ้าฉันไม่ตื่นแล้วก็ฉันก็คงจะเป็นเหยื่อใช่ไหมล่ะ เหยื่อล่อเหยื่อล่อ อ่าฉันน่ะ ถ้าเป็นฉันแล้วก็ฉันก็จะต้องรอให้เธอตายก่อนที่จะ วางกับดักอะนะ เอาจริงๆนะ ถ้าสักวันน่ะ เธอไปเจอใครก็ตามที่อ่านใจเธอได้จริงๆ เธอจะไม่มีทางชนะคนคนนั้นได้ ฉันว่าฉันคงต้องลองข้ามผ่านดูให้ได้ล่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ สำรวจพื้นที่รอบข้างด้วยอาร์ตได้ยัง พูดอย่างกับว่าฉันจะไม่ทำแล้วงั้นแหละ ไม่สิ เอ่อ หน้าเธอบอกว่าพวกเรากำลังแย่ ใช่ แต่ว่าเราหนีไม่ได้แล้ว เราต้องสู้กับมัน แต่ว่าเธอไม่เก่งเรื่องสู้นี่ เพราะงั้นมันก็ขึ้นกับฉันแล้วคนเดียวดิ ไปทางตะวันตกเราอาจจะ พลิก สถานการณ์กลับได้ ถ้าเจอโฮเรอร์กับทีมเขา แล้วถ้าเราไม่เจอล่ะ เราก็จะตายไงล่ะ ทหารของซาคาสวงเล็บ question mark พวกเรากวาดล้างทีมคุ้มกันไปได้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่า เราหยุด เอ่อ เราหยุดเป้าหมายก่อนถึงจุด เอ ห้า ไม่ได้ พวกนั้นน่ะมีเหยื่อล่อเยอะแยะเลย ขนาดพวกที่คุ้มกันอย่างดีที่สุดก็เป็นของปลอม ไม่ว่าพวกบาเบลน่ะจะ หายุทธการอะไรอื่นมา ไม่ก็ ของจริงไม่จำเป็นต้องได้รับการปกป้อง ก็เป็นได้ เอาเถอะเราต้องรีบทำให้ เรื่องนี้จบเร็วที่สุด นึกว่าจะทิ้งปฏิบัติการ เก็บขยะ <laughs> ให้กับพวกนั้นได้ซะอีก ไม่นึกว่าพวกนั้นก็ทำพัง ทักษะของพวกนั้นมันเจ๋งจริง มันเจ๋งมาก ทีมโฮเรอร์นี่ แข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดไว้ ถ้าพวกบาเบลอ่ะ ไม่ไปชวนพวกนั้นก่อนนะ เราน่าจะได้พวกนั้นมาเป็นพวกเรา เราจะตามต่อไหม เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้า เข้าใจแล้ว ท่านแม่ทัพ เราคลาดกับพวกมันแล้วเหรอ แยกกัน นายไปตะวันออก ฉันไปตะวันตก เฮ้ย เฮ้ย พวกนี้ไม่ง่ายเลย ซ่อน เฮ้ย พักสักหน่อยเถอะนะ เธอใช้มันมาตั้งแต่เริ่มแล้วนะ เดี๋ยวก็ตาบอดหรอก ไม่ใช่ตาเธอรู้สึกเจ็บเหรอ มันเจ็บอยู่แล้วเหรอเจ้าบ้า แต่ว่าพวกเราต้องหาทางออกให้ได้ อ้า ฉันยอมแพ้ บาย ว้าว เป็นการฟันที่สวยสดงดงาม เห็นเปล่า พวกเนี้ยแต่งตัวเหมือนทหารรับจ้างแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่ หยุดคุยเล่นได้แล้ว พวกเนี้ยจริงๆจริงๆไม่จำเป็นต้องมาจู่โจมเราด้วย พวกนั้นน่ะ มาจู่โจม มาเผชิญหน้ากับเราตรงซากปรักหักพัง แล้วก็เราอาจจะสู้มันไม่ได้ก็ได้นะ คิดอะไรของเธอเนี่ยอ๋อ นี่ยังคิดจะอ่านใจฉันอยู่เหรอเนี่ย เวลานี้เนี่ยนะ เปล่า แค่ฉันยังตาไม่บอด แล้วเธอก็มีระเบิดเยอะแยะไปหมด เธอคิดจะทำอะไรน่ะ คิดจะระเบิดตัวเองไปด้วยกับพวกนั้นเหรอ ถ้าฆ่าได้ก็ถือว่าฆ่าได้ใช่ไหมล่ะ อย่าเอาชีวิตไปทิ้งขว้างสูญเปล่าอย่างนั้น แล้วเพื่ออะไร มีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรล่ะ แล้วฉันจะต้องทิ้งชีวิตไปเพื่ออะไรเหมือนกัน พวกซาคาสนี่บ้ากันมาหมดเลย นั่นแหละคือสาเหตุที่ฉันน่ะไม่เคยเชื่อใจเธอว่าเธอไม่บ้า <laughs> เขาคุยกันดูสนิทดีเนาะ เฮ้ย ดับเบิลยู เดี๋ยว อ้ายกลับมา เฮ้อเอาละเจอหนึ่ง หนึ่งแล้วก็แค่ ดับเบิลยู วิธีที่แกโยนพวกระเบิด ออริจินัมพวกนั้นน่ะ ไอ้ ไอ้ก้อนใหญ่นั้นด้วย มันบ้าสุดๆจนทำให้เลือดฉันสูบฉีดไปหมด แกทำได้ยังไง เพื่อนฉันน่ะ เกรียมในพริบตาเดียว แต่กับแกแล้วไม่มีแม้แต่รอยข่วน จะพูดยังไงดีล่ะ การฝึกฝนมันดีที่สุดอะนะ ท่านแม่ทัพชอบแกแน่ บอกมา บาเบลให้แกทำอะไร ถ้าแกอยู่ที่อื่นน่ะมันจะดีกว่านี้นะ ทำไมแกต้องเชื่อฉันล่ะเนี่ย และทำไมฉันต้องเชื่อแก คำถามคำถามที่ถูกต้องในลำดับที่ถูกต้อง เพราะว่าทหารรับจ้างน่ะเป็นเครื่องมือในการทำสงคราม ถ้าเราจะสู้เราก็ต้องมีเครื่องมือที่ถูกต้องในมือ นายไม่คิดเหรอ จะนายหรือแกเลย เอาเป็นว่า ดับเบิลยู ไม่พูดแกแล้วเนาะ อ่ะ อืม นายไม่คิดบ้างเหรอว่าพวกเราเป็นพวกใช้แล้วทิ้งได้มากกว่านั้นนะ แล้วแต่แกจะคิดแล้วกัน มีอีกหนึ่งคนซ่อนอยู่ สิบเจ็ด เมตร ออกไป สี่นาฬิกา คนที่มีอาร์ตในการสเกลสอดอะไรว่าไงนะว่าเดี๋ยวชอบลืมทุกทีเลยอะสอดแนม เธอเองแกเองก็น่าจะลองคิดใหม่นะ วางดาบลงซะ สู้ฉันไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าอยากจะลองก็ได้นะ อืม แกต้องการอะไร เออ อย่างนี้ดีกว่า เราเจอทั้ง ดับเบิลยู และ อี เนส พวกแกน่าจะเหลือคนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากระจัดกระจายไปทั่วอย่างนั้นก็คงทำอะไรไม่ได้ แล้วไอ้ที่แกยืนอยู่นั่น ยืนทับอยู่นั่นมัน อ๋อ เนี่ยเหรอ น่าจะเคยเป็นมนุษย์อะนะ แต่ว่าตอนนี้คงจะบอกยาก เข้าใจหรือยัง พวกเราอ่ะไม่ใช่ทหารรับจ้างธรรมดา ก็ไม่ใช่นักฆ่าด้วย เอางี้ทำอย่างนี้ไหม มีสองคน พวกเธอ พวกแกสองคนกับหัวหน้าพวกแก หนึ่งในสามคนนี้จะต้องตาย สองคนที่เหลือเอาหัวมา ก็หัวของใครก็ได้ แล้วก็เอามาตั้งไว้ พร้อมกับผู้อยู่รอด คือก็ไม่ได้อยากจะว่าเป็นการส่วนตัวนะ ยังไงก็ต้องทำให้กับเผื่อให้พวกที่ตายไปแล้วหน่อย บางทีเรื่องราวอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่เจอกันในสนามรบ ว้าว ใจดีจังเลย โชคของฉันและฉันน่ะ สู้ไม่เก่งแถมก็คงเอาชนะยายบ้าอัปลักษณ์นี่ไม่ได้ <laughs> นี่อยู่ๆก็ จริงใจขึ้นมาแฮะ ใช่แล้วอีกช้อยอีกตัวเลือกหนึ่งที่เราจะทำได้ก็คือร่วมมือกันแล้วก็ฆ่าโฮเดอร์ ใช่โฮเดอร์งั้น บอกมาทีที่ทำไมทหารรับจ้างเนี่ยชอบที่จะถูกฆ่าตายกันจังเลยฮะ เพราะว่าฉันอะ ไม่ยอมจะอยู่ทางฝ่ายที่ถูกเล่นหรอกนะ ฉันอะอยากจะเล่นกับชีวิตของอื่นมากกว่า แล้วก็ ฉันเบื่อที่จะฟังนายแล้วนายน่าเบื่อ แล้วก็ความพยายามที่จะเล่นเกมอะไรเนี่ยมันแย่สุดๆ แถมเจ้าแกะน้อยน่าสงสารของฉันตรงนี้เนี่ยกำลังจะตาบอดด้วย เขาไม่ใช่ซาคาสนะนายก็รู้ใช่ไหม นายอะมาเหยียบเข้ากันกับ แดนกับระเบิดเขาแล้ว พวกแกรู้ว่าเนี่ยมันจะจบยังไงพวกแกน่ะแพ้แล้วโอ้ ไม่รู้สินะ จะไปจริงๆเหรอ ยานน่ะมันอยู่ตรงนี้แล้วนะ ใช่ ฉันไม่คาดหวังว่า พวกนั้นน่ะจะเจอได้เร็วขนาดนี้ พวก แหล่งข้อมูลทำพลาดหรือเปล่า อย่างน้อยพวกเราก็มีพวกทหารรับจ้าง เราทำให้เขาพวกเขาอยู่ในอันตรายพวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเป็นทหารรับจ้างพวกเขามีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งนี้ ไม่ช้าก็นาน <laughs> อีกแล้ว <laughs> ไม่ช้าก็เร็ว <coughs> มันก็จะเป็นภาระหน้าที่ของเราด้วยเหมือนกัน ฉันช่วยเขาได้ ฉันช่วยพวกเขา ที่ จะตายเพราะว่าความผิดพลาดของพวกเรา เธอพูดถูกเทเรซ่าแต่ มันไม่ใช่ซาคาสไม่ใช่แค่บุคคล ที่จะตายที่ควรจะตายเปล่านะ งั้นฉันไปด้วย ขอบคุณ เคซี่ หมอเคซี่ อาชื่อนี้นะคะ Verdel อ่านตามของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่า ญี่ปุ่นเขาเขียนคำอ่านว่าเคหรือชี เคชี เพราะฉะนั้น อ่านอย่างนี้ก่อน แต่ถ้าใครรู้คำอ่านของชื่อนี้จริงๆ โพสต์บอกไว้ได้เลยนะคะ อ้ออ้อยังไม่จบ โอ้กำลังเสริมเหรอเนี่ย พวกนี้เป็นใครกันแน่ มาเยอะซะด้วย อืม เฮ้ย เธออย่าเพิ่งสลบดิ โทษทีคือแบบง่วงมาก เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยที่เธอรู้จักพูดว่าขอโทษเนี่ย ก็คราวที่แล้วอ่ะ ฉันต้องทน ดูเธอสลบไปนะเนี่ยมันตาเธอแล้วล่ะ เอาน่า เป็นผู้เล่นหน่อย ฉันแค่ของีบสักนิดนึง ชิ สิบสี่สิบห้า ยังมากกว่านั้น นั้นมืออาชีพ ดูจากการเคลื่อนไหวแล้ว พวกนั้นรู้จักสนามรบมากกว่าพวกเราซะอีก คาสเดล อีเนส ได้ยินไหม ใครสักคน จะมีใครสักคนไปช่วยเธอนะ การสื่อสารกลับมาแล้วเหรอ ความรู้สึกนี้มันอะไรอ่ะ มีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ โฮเดอร์ อีเนส ดับเบิลยู อยู่ไหนอ่ะ บอกตำแหน่งพวกเธอมาเร็ว นาย เคยอยู่ในคาสเดลก่อนสงครามใช่ไหม มีบางอย่างที่ฉันต้องถาม เธอบาดเจ็บเหรอ หายใจระวังการหายใจหน่อย หาที่ปลอดภัยซ่อนตัวซะ กลุ่มจะส่ง กำลังเสริมไปช่วยพวกเรา ฟังฉันนะโฮเรอร์ เออเออโอเค ฟังอยู่ ราชาของซาคาส คนที่สูญเสีย คาสเดล คือ Majesty องค์ราชินีเหรอ อืม ใช่ ผู้หญิงที่มีผมสีขาวไหม หืม ฮะ มา มาซากะ ว้า นี่จะหมายความว่ายังไงกันนะ ทุกคนว่ายังไงกันคะ ความหลังของ ดับเบิลยู เริ่มจะเข้มข้นแล้ว เพราะนั้นตอนนี้จบตอนที่สองครึ่งหลังแล้วนะคะ ติดตามต่อได้ใน part ต่อไป Verdel แปลจนจบแน่นอนค่ะ ถ้าอยากให้มีสรุปด้วยก็ request ไว้เลยนะคะ จะทำหลังจากที่โพสต์ทุกตอนครบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ มาตาเน่ บ๊ายบาย